สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามแลงนะครับเด้อ พบพ้อเจออีกแล้วครับผม กับช่องค้าขายกินเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้อง กดแชร์ให้แหน่ก็ดีครับผม นี่แหละครับ อาหารเมืองคนครับผม เกิดเป็นคนครับ มีแนวอยู่แนวกิน มันก็ดี เอา โอ้ ตาแซ่บเลย ได้ย่างกุ้งในมื้อนี้ครับ เมนู กุ้งกับผมเอามาจากในร้านผมนี่แหละครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ กินกับตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วบ้านเฮานะครับ บักถั่วปีนะครับ บ่แม่นบักถั่วตะลงตลาดได้ครับผม บักถั่วกะครับพี่น้องเอ้ย บักถั่วปีบ้านเฮานะครับ บ่แม่นบักถั่วตลาดตะเลิดจะไปหาเว้านะครับผม เอา มากินกันครับผม สวัสดีกันละ ผู้สังกะสาย่างสังกะสีก็ได้ ก็กุ้งก่อนกัน ครับ กุ้งก่อน ตำบักถั่วแซ่บ ข้าวรูปไหมจ๊ะ หวานหวาน เอา มาครับ มากินกันนะครับ เออ แซ่บครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บดี กุ้งเผาในร้านนี่แหละ อ้าว พ่อ มากินนำกันบัดนี้ มากินนำกัน เขาบอกตัวพ่อ ตัวพ่อ ตัวบ่พ่อ เบิ่งแน่นี่ กดกับบ่ออก อ่ะ มื้อนี้ก็แซ่บครับ กินข้าวกับสาวสี นี่นะครับ สาวสี เพิ่นมากินข้าวนำครับ อู้ หัวกุ้ง มันเลย เป็นมันในหัวมันเลยตัวนี้ คักเลย อ่ะ กินเลย แซ่บอะเนาะ
อ๋อ ไข่
มันไข่แล้ววะ หัวไข่แล้ววะ กุ้งในร้านนี่แหละครับ ผมขายอาหารทะเลครับ เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก มีทุกอย่างซุแนวนะครับ เป็นหอยก็มีครับ หอยนางรมครับ เซ็กซูซ่า กินแล้วลูกแตกลูกแตน ตำบักถั่วแซ่บเนาะ ครับ แซ่บ เหมาะวะ ตำถั่วครับ ย่างกุ้ง บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่วาดครับ กินกับตำบักถั่วร้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอีสานบ้านเฮา แซ่บปะ เมื่อมนุษย์คนเฮาเอา แซ่บหลายตายขึ้นมาเนี่ย เนาะ แซ่บฮะ นี่ก็ตำบักถั่วพี่น้อง ครับ กุ้งกับกุ้งแม่ไข่เนาะ เหลืองไอ้ห้อย โอ้แซ่บดี หัวไม่ไข่ เข้ากันขนาด ตำบักถั่วกับย่างกุ้ง
เนี่ยมันคือยายใส่นี่นะ
ครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ครับ แล้วครับ